รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ปาป่าป้าป้าป๋า อีกที สุชาดี พอละ คงลำบากอะ
วันนี้จะแชร์ถึงสถานการณ์หนึ่งค่ะ เป็นสถานการณ์ที่หลายคนจะตื่นเต้นมากๆ นั่นคืออยู่ๆก็ให้ขึ้นพูดสดๆเลย หรือว่าให้เราตอบคำถามสดๆแบบที่ไม่ได้เตรียมตัว จะมาดูกันนะคะว่าจากอาการตื่นเต้นประหม่ามากๆ จะทำให้เรารู้สึกชิลมากขึ้น เวลาต้องตอบคำถามสดๆได้ยังไง
I'm feeling lonely. Oh, I wish I find a lover that could hold.
คำว่าพระอาจารย์ใหญ่สำพระอาจารย์ใหญ่สำหรับผมแล้ว นั้นถือว่าเป็นพ่อคนหนึ่งของผม ซึ่งผมเคารพรักเขามาก และเขาได้มอบความรู้หลาย ๆ อย่างให้กับผม ซึ่งผมอยากจะตอบแทนบุญคุณกับพระอาจารย์ใหญ่
ห้า สี่
และอาจารย์ใหญ่จะเป็นเช่นคนที่ดีให้กับสามเณรทุกคนขอบคุณครับ
สาม สอง หนึ่ง ศูนย์
ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น คือสิ่งที่เราต้องพยายามเพื่อจะได้มันมา ถ้าเราไม่พยายามเราก็จะไม่ได้มันมา แต่ ถ้าเราพยายามมากขึ้นเราก็จะได้ผลลัพธ์ที่ดีมากขึ้นขอบคุณครับ
เวลาเราคิดว่ามันเป็นการพูดสดๆ โดยไม่เตรียมตัว เราจะตื่นเต้นแล้วเราจะลนมากเลยใช่ไหมคะ อยากให้กำลังใจว่าลองคิดดูดีๆนะคะ การที่เราบอกว่าเรากำลังจะพูดสดๆ จริงๆ มันไม่สดหรอกค่ะ ทุกคำพูดที่ออกมาจากปากเราอะมันผ่านกระบวนการกลั่นกรองมาทางความคิด ผ่านความรู้ที่เราสะสมมา ผ่านประสบการณ์ที่เราสะสมมา ผ่านอุดมการณ์หรืออุดมคติที่เราสะสมมาทั้งชีวิต ฉะนั้นไม่ใช่การพูดสดๆหรอกค่ะ
ขอบคุณมากมากนะคุณสุชาวดี
สุชาด
อ๋อคุณสุชาดีสุชาดีไม่ใช่คุณสุวัชดีต้องสุชาดี
ี
<laughs> สุชาดีสุชาดี นี่นะนี่นะนี่ซอยสิบสี่แถวเนี้ยแถวเนี้ยซอยสิบสี่รู้สึกพูดชาดีขึ้นนะ ชัดขึ้นเลย
ภาษาอื่นควรพูดได้ ภาษาไทยต้องพูดให้ดี เข้าใจตรงกันนะ